สวัสดีครับคนดูสวัสดีครับ วันนี้อยู่ในช่อง ChinChaaa กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้ก็ ก็ตามปกคลิปเลยก็จะมาอัปเดตทีม P ร้อยแล้วก็จะมาเรียงไทม์ไลน์ให้ฟัง ว่าผมเริ่มต้นทำ P ร้อยตัวไหนดีทำเริ่มต้นยังไงอะไรยังไงอะไรประมาณนี้ อ่ะเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่า ก่อนอื่นผมต้อง บอกก่อนว่าเออตรงตัวของเฟรุน ผมอัพขึ้นเป็น hyper เรียบร้อยแล้วนะ ก็คืออัพขึ้น hyper เรียบร้อย แต่ ไม่ได้อัดคลิป ไม่ใช่ไม่อัด แต่คืออัดแล้ว แต่แค่ ไฟล์มันหายเว้ย วิดีโอมันหายแล้วผมเผลอลบมั้งหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วไฟล์มันหาย ก็เลยไม่มีคลิปตรงที่ทำเฟรุนขึ้นมา อ่ะเขาต้องขออภัยกันไว้ด้วย ก็คือผมอัพมาเรียบร้อยแล้วไม่ต้องห่วง ตรงนี้ก็คืออัพมาแล้วเพื่อเอา skill hyper เป็น skill ที่น่าสนใจ ส่วนลีกตอนนี้เพิ่งรีไปเนาะ เอ่อ week ที่แล้วจบเป็นลีกทองสอง นะ ยังไม่ได้อัพ มันยังไม่เพิ่มเยอะหรอก ต้องรออัพเอ่อมูลหุ่นไลกา ขึ้นเป็นมูลหุ่นไลกาแห่งปัญญาก็คืออัพร่าง hyper ก่อน ก็น่าจะ ดันลีกขึ้นได้สูงกว่านี้ พอสมควรเลย ตอนเนี้ย ผมรู้สึกว่าตอนเนี้ยมันเริ่มมันเริ่มอ่อนละ ก็น่าจะถอดออก แต่แต่หาตัวแทน ยากค่อนข้างยาก น่าจะเอา หาตัวมาแทนแหละ น่าจะเอาไวท์ไทเกอร์มาแทนมั้งไม่รู้เหมือนกัน ต้องดูอีกที ไวท์ไทเกอร์น่าจะมีประโยชน์กว่าในพอพอสมควร อ่ะ อยากให้ดูหน้า P ร้อยผมนะตอนนี้ อ่าหน้า P ร้อยนะ ตัว P ร้อยตอนนี้ก็มีประมาณนี้ ก็คือทีมแรกอ่ะ จะเป็นแปดสิบก็คือจะมี P ร้อยอ่ะอยู่สี่ตัวก็คือ P สี่ร้อย ส่วนตัวเฟรุนมีอยู่ยี่สิบห้า point ก็เพื่อเอามาแบบช่วยผ่านด่านเฉยๆ ตัวที่ห้าผมยังไม่คิดจะปั้น เพราะว่า มันรู้สึกว่ามันผ่านด่านยากไป คือแบบผมเอาไปเคลียร์จุติด้วยไง ก็เลยแบบ เอาไปไว้ประมาณนี้ก่อน ก็คือว่าโอเคแล้วค่อนข้างโอเคแล้ว ส่วนทีมสองก็มีประมาณนี้ โอเค ก็คือ P ร้อย ห้าตัวเต็มก็คือร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือเด้ง ก่อนอื่นต้องบอกก่อน หลายๆคนอาจจะรู้แล้วแหละ ถ้าเป็นผู้เล่น Ranger เนาะ ก็รู้แล้วแหละว่าเออ P ร้อยคืออะไร โอ้โห วันนี้ก็เคลียร์ไปหมดละ สวยละ อ่า test ด่านไหนให้ดูดีเอ่ย โอเคเอาด่านนี้แล้วกัน อืม ไม่ไม่ไม่เออโอ้ my god มีด่านไหน test ให้ดูได้เนี่ย โอเค test ในจุติแล้วกัน test ในจุติให้ดูแล้วกันนะ เอาเป็นตัวนี้ อ่ะ test ง่ายๆ เอาด่านง่ายก่อน นี่ อ่ะ สักรอบหนึ่งไป คือ P ร้อย มันมันก็คือหลายๆคนอาจจะรู้แล้วแหละทุกคนผู้เล่น LINE Rangers ทุกคนต้องรู้อยู่แล้วว่ามันคือการแบบว่า เด้งของของรางวัลที่แบบเราจับท้ายเกมอะสองรอบใช่ปะ แต่คือผมจะมาเสนอวิธีการทำของผม วงเล็บของผมส่วนตัวนะเออคนอาจจะทำไม่ทำแบบผมก็ได้มันแค่แนวทางอ่ะตรงนี้จับไม่ได้ปุ๊บเด้งสองเด้งอ่ะเห็นไหม อ่าประมาณนี้เนาะ ก็มาดูกันว่าเออตรงนี้ผมทำยังไงว่าแบบทำไงว่าเรียงไทม์ไลน์ว่าเออเราผมทำยังไงบ้างอะไรบ้าง เอ่อตรงนี้ อ่าห้องทดลองผมอัพมาถึงตรงนี้ ตัว P ร้อยอ่ะ มันแต่ก่อนมันโอ้ตัวนี้ตัวดีเลยแต่ก่อนนะวงเล็บแต่ก่อนแดนอะจับง่ายมันมีตัวเดียว แต่คือมันต้องใช้ขนนกเยอะ สังเกตดิขนาดผมเติมพาร์ทขนนกไปอะ โอ้โหขนนกมีเป็นพันกว่าๆไปตอนนี้แบบขาด ใช้มากเลยตอนเนี้ยเอาจริง ประมาณนี้เนาะ อ่าตรงนี้ โอ้ถ้าผมเสียงแปลกๆขออภัยด้วยนะผมแบบเสียงแบบผมไม่สบายอ่ะผมเป็นหวัดช่วงนี้เป็นหวัดบ่อยมากแล้วก็อยู่อยู่ห้องแอร์นะเรียนก็อยู่ในห้องแอร์ก็อยู่ในห้องแอร์งงใจตัวเองเหมือนกัน อ่ะ อ่ะ โอเคมาละ เรียบร้อยก็คือ อันดับแรกอ่ะผมจะทำบาวบาวก่อนตัวแรกแล้วต่อไปก็เป็นซินดี้สองตัวเนี้ยในด่านอ่ะมันใช้ขนนกอย่างละหนึ่งอ่ะทำให้มันทำง่ายหลายๆคนอาจจะมองว่าเอ๊ะทำไมทำไมไม่ทำตัวเอ่ออย่างบาว นักโต้คลื่นตรงนี้ที่มันแบบโอกาส drop เยอะมากๆแบบแต่อยู่ในด่านที่สูงสูงอ่ะผมเข้าใจว่ามันโอกาส drop เยอะแต่คือข้อเสียก็คือมันใช้ขนนกเยอะมากโอ้ยเสียงเสียงลง มันใช้ขนนกเยอะมันใช้ด่านละแปดอ่ะก็คือร้อยตาก็ซัดไปแปดร้อยแล้วทุกคนคิดว่าร้อยตาจะออกครบทุกตัวไหมล่ะอ่ะนี่หนึ่งและที่วิธีที่คิดแล้วนะ สองคือ สาเหตุที่ผมทำอันเนี้ย หนึ่งเลย มันด่านมันผ่านง่ายมันแบบไม่ต้องมีตัวอะไรเยอะแยะก็สามารถผ่านได้แล้ว ก็คือตรงนี้ผมใช้บาว เอ่อใช้ทีมหลักอะเคลียร์บาว เล่นไปประมาณสองร้อย สามร้อยประมาณสองร้อยกว่าๆตาเลย ก็ได้บาวมาตัวแรกก็คือตัว ตรงนี้เนาะ ก็คือตัวตรงนี้นี่ตรงนี้ตรงนี้อ่ะ ก็คือทำตัวนี้เต็มเรียบร้อย แล้วก็ขยับไปเป็นซินดี้เนาะ ทำซินแล้วก็ทำซินดี้ต่อหลังจากทำซินดี้ก็ตาม step ก็คือไล่มาเป็นพิงโคนี่แล้วก็คาร่าผ้าคลุมสีแดง เนี่ย ตัวซินดี้กับบาวนักฆ่าใช้ใช้อย่างละหนึ่งคนหมดเลย ก็เตรียมเอาง่ายๆคิดง่ายๆนะ ก็คือเตรียมบาว อันนี้คือหน้าทีมเดียวนะ ก็คือสองร้อยเอ๊ะเตรียมไว้สามร้อย สามร้อย ประมาณเอ่อสี่สี่ร้อย สี่ร้อยก็คือประมาณ คิดคิดง่ายๆก็คือ ประมาณ เอ่อพันหกร้อยพันหกร้อยโดยประมาณนะ พันหกร้อยในประมาณก็คือสี่ตัวนี้ก็คือทางฝั่งของ บาวนักฆ่าซินดี้นักสำรวจพิงโคนี่แล้วก็คาร่าในผ้าคลุมสีแดงสี่ตัวนี้วงเล็บทีมเดียวนะ ก็คือพันหกแล้วแต่ดวงใช่มันแล้วแต่ดวงที่จะออก อ่ะตัวพอเราได้แปดสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะผมค่อยมาไล่ทำ มูลนักโต้คลื่นทำเพราะว่ามัน โอกาสออกอ่ะมันสูงแต่มันใช้เปลืองผมก็เลยแบบ คิดว่ารีดรีดแบบใช้ขนนกแบบพันหกพันหก ให้มันเต็มหนึ่งทีมหรือแบบถ้าแบบใครคิดว่าแบบ ยังมันรอได้อะไรเงี้ยก็เออสองทีมไป แต่สำหรับผมผมทำทีมหนึ่งก่อนแล้วค่อยทำอีกทีมหนึ่ง สำหรับผมนะก็คือมันเป็น เหมือนว่าเพิ่มโอกาส rate ขึ้นนิดนึงก็ยังดี ก็คือผมทำ ทางฝั่งของบานาค่าซินดี้เอ่อจนถึงคาร่าแล้วผมก็มาทำทางฝั่งของ ตัว มูลนักโต้คลื่นทำมูลนักโต้คลื่นปุ๊บนี่มันก็จะได้ทีมหนึ่งขึ้นมา ทีมหนึ่งตรงนี้ก็คือตรงนี้นี่ ก็คือทีมทีม B ผม แบบเต็ม full system เรียบร้อยพอเต็มปุ๊บ อ่าผมก็จะมาทำหน้าสองหน้าสองเนี่ย แล้วแต่ทุกคนเลยว่าจะทำแบบเต็ม full แบบห้า ร้อยทั้งสองทีมไหมแต่ผมว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ออกค่อนข้างเยอะแล้วแต่โอกาสบางทีมันก็ไม่ออกนะจะบอกก่อนอ่า แล้วจะมีคำถามว่าเอ้ยทำไมตรงเนี้ยผมไม่ปั้นแบบ max ไปเลย เพราะตอนนั้นอ่ะผมเพิ่งเริ่มทำ ไอ ดี เว้ย ทุกคนรู้ว่าเอ้ยเริ่มทำ ไอ ดี แรกๆอ่ะ ตัวตัวแบบวัตถุดิบอ่ะมันน้อยมันน้อยมากๆทำให้แบบผมไม่สามารถที่แบบอัพคือมันต้องอัพยี่สิบเอ็ดตัวเนาะก็คือจับมาร้อยห้าตัว ก็คือตัวต้นอ่ะจับมาร้อยห้าตัวแล้วก็อ่าอัพอันนี้ ก็รวมเป็นยี่สิบเอ็ดตัวก็เอามายัดตรงนี้อ่า มันค่อนข้างยากผมก็เลยอัพไว้แบบนี้ก่อนแล้วกันเพราะอีกอย่างหนึ่ง ถ้าในอนาคตผมจะทำจริงๆอ่ะผมสามารถไปเก็บเก็บเก็บแล้วก็มาอัพอีกได้ และอีกเหตุผลหนึ่งซินดี้กับบาวอ่ะผมว่าผมทำได้อยู่แล้วว่าให้มันเป็น max อะทำได้อยู่แล้วเพราะ ห้องทดลองลับออกค่อนข้างบ่อยอ่ะเข้าใจนะ โอเคประมาณนี้ พี่ร้อยมันทำไม่ยากแต่เป็นสิ่งที่ทุก ไอ ดี ไม่ว่าจะเป็นสายฟรีหรือสายเติมน้อย หรือสายเติมหนักบางทีก็ต้องทำเหมือนกัน ต้องทำต้องทำมันเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆสำหรับสายที่ฟาร์มนะสำหรับสายที่ฟาร์ม ไม่ใช่แบบสำหรับสายล็อกเลเวลอะ สำหรับสายที่ฟาร์มอยู่แล้วอะต้องทำอยู่แล้วเพราะมันจะช่วยเราในการจับ stage จุติแล้วก็แบบ นี่ดูทรัพยากรได้ผมเล่นยังไม่ถึงเดือนอะทรัพยากรค่อนข้างเยอะผมย่อยไปแล้วเยอะอยู่อะ นี่ยี่แปดอย่างเงี้ยสามหกอะไรเงี้ย สี่ห้าอะไรเงี้ยจะบอกว่าผมย่อยไปประมาณ อย่างอย่างละสี่สิบห้าสิบได้อยู่ใช่ประมาณนั้นเลย อ่าตรงนี้เนาะ อัปเดต ไอ ดี คร่าวๆอ่าตรงนี้ ตรงนี้เริ่มค่อนข้างผ่านยากละ เริ่มเริ่มเมมละอ่า คือตัวผมอ่ะมันค่อนข้างไม่ไม่ได้ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นแล้วตอนนี้ มันเก่งเลยแต่มัน มันต้องใช้ทริคนิดนึงในการผ่านเนาะ ตรงนี้ stage หลัก ตรงนี้ผมจะบอกว่าผมอัปเดต ไอ ดี ด้วยแล้วกัน ตรงนี้ stage หลักเคลียร์ไปถึงด่านยากระดับสิบเก้า สิบเก้านี้เริ่มผ่านยากแล้วเพราะว่าผมไม่ได้มีเพื่อน add ผมไม่ได้ไล่แล้วทุย <laughs> ลิ้นพันลิ้นลิ้นรัวเลยผมไม่ได้ไล่ add เพื่อนเนาะก็ประมาณนั้น อืมนี่เห็นไหมทุกคนเคลียร์ทุกวันอยู่แล้วนะ ตรงนี้เพื่อเก็บเลเวลตอนนี้ผมก็อันต้า สามสิบเรียบร้อยอัปเกรดตรงนี้ตัน เอ่อที่สำคัญสำคัญสำหรับผมก็สองช่องแรกแล้วก็ ช่องปริมาณแร่ที่ได้รับ อ่าเมื่อเอาชนะศัตรูอะไรอย่างนี้แล้วก็พลังชีวิตกับพลังโจมตีอะไรประมาณนี้ ที่จำเป็นเนาะ อืมประมาณนี้นะครับ ไปส่งท้ายด้วยการตี พี พี สักตาแล้วกันถ้าหาทีมเจอเนาะ <laughs> ถ้าหาทีมเจอก็ตีถ้าหาทีมไม่เจอก็ไม่ตีก็หยุดแค่นั้นเอง <laughs> ไป let's go มันจะมันเจอทีมค่อนข้างยากแล้วอ่ะเพิ่งเพิ่งเพิ่งรีลีกเฮ้ยเฮ้ยลิ้นเป็นไรอ่ะเพิ่งรีลีกมาด้วยอ่ะทีมนี้ <coughs> อันเบโด โอ้โห สู้ได้ไหมเนี่ยตัวนี้ออก skill บ่อยมากด้วยนะ อ่ะลองเสี่ยงดูแล้วกันแพ้คือแพ้เนาะอย่าไปซีเรียสเยอะกับการที่แบบเราแพ้ใน พี วี พี เกมเดียวนะเกมเดียวเพราะผมอัดคลิปมาค่อนข้างสักพักละ เดี๋ยวผมลงคลิปนี้ผมก็ต้องไปอัดอีกคลิปต่อไม่ต้องห่วงผมอัดอีกคลิปต่อยาวๆอยู่ละวันนี้ เพราะผมถ้าสังเกตจากคลิปก่อนๆอ่ะผมดองคลิปยาวมากใช่ถูกต้องผมดองคลิปยาวเพราะผมแบบอัดไว้อะแต่ว่าไม่มีเวลาไม่มีเวลาในการแบบที่มาตัดคลิปอะต้องขออภัยกันด้วยแต่ช่วงนี้เริ่มว่างแล้วผมจะมาเริ่มแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะอัดคลิปแบบ real time อะไรประมาณนี้เนาะอัดแล้วก็ตัดแล้วก็ลงเลยอะไรประมาณนี้ ก็ทำแบบ real time เลยประมาณนั้นนะ แต่ตอนนี้ขอคิดคอนเทนต์ก่อน เออทุกคนท่านจะบอกว่า ผมมีเรื่องจะเล่าแต่ขอเอาไปเก็บไว้เล่าอ่าคลิปหน้าแล้วกันแต่ทุกคนน่าจะรู้แล้วแหละข่าวสารเกี่ยวกับเดือนหน้าเนาะ แบบ มันทำให้แผนหลายๆอย่างของทีมผมแม่งเพี้ยนไปหมดเลยจริงๆ อืมตรงนี้อัดป้อมไป ชิวๆจริงๆตรงนี้ไม่ต้องอัดป้อมก็ได้แต่อัดไปเถอะเพื่อความชัวร์เพื่อความเร็วด้วยอะไรประมาณนั้น เนาะ นั่นแหละทุกคนมันผมค่อนข้างเสียดายอยู่นะ ต้องต้องเก็บไว้แล้วเออคลิปหน้าใช่คลิปหน้าเดี๋ยวมาอัปเดตอะไรหลายอย่างให้ฟังเดี๋ยวผมขอหาข้อมูลแป๊บนึงเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ฟังแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค ไปจบแล้ว อู้ตรงนี้สวย โอเค ตีให้ดูตาหนึ่งพอเดี๋ยวคลิปมันยาวเกินไปเนาะ มา ก็ไม่น่ามีอะไรละก็มาทำคลิปให้ดูคร่าวๆว่าเออผมใช้อะไรยังไง ว่าแบบ เออผมทำอัปเดตทีมไปถึงไหนแล้วทำอะไรไปบ้างแล้ว แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดอย่าลืมคลิปนี้ผมมาแนะนำเรื่อง พี ร้อยเนาะอย่าลืมไปทำกันด้วยสำหรับ ผู้เล่นที่กลับมาเล่นหรือเล่นใหม่แต่ส่วนมากคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วแต่ บางคนอาจจะลืมทำหรือเปล่าแบบเอ้ยขนนกกลัวขนนกไม่พอค่อยๆทำไปทีละตัว ไม่ต้องห่วง สำหรับผมเพิ่ง ไอ ดี เริ่มใหม่เนี่ยเห็นปะแค่เติมไม่กี่บาทประมาณห้าสิบหกสิบบาทก็ทำได้ละสำหรับตัว พี ร้อยเนาะ ชิวๆเลย ไป สำหรับคลิปนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วครับขอบคุณที่ติดตามชมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผม ไว้ติดตามชมกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายจุ๊บ